ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับเราช่องพารวยเซ็นเตอร์กันเหมือนเดิมอีกแล้วนะอ่ะ มาวันนี้เราจะเอาเกมสล็อตมาให้ดูกันอีกแล้ว เราก็ยังอยู่กันที่เว็บเดิมนะเป็น pgace แปดแปดแปด นะถ้าชอบถ้าสนใจก็กดเข้าไปดูกันได้เลย ไปเริ่มกันเลยดีกว่ามะ อ้าว เป็นอีหยังวะ สงสัยเน็ตไม่ดี ดูก่อนนะดูก่อนนะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมเดิมนะ นี่เลย เป็นเกมเก่านะเราเคยเคยเล่นให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะเออ คิดคิดเส้นวินนะเอออาแปะนะเกมเก่าเก่ามากนะแต่ โบนัสแตกบ่อยมากคือเกมนี้ก็คือแบบเกมโปรดของแอดเลยนะ มา เราจะไป เบ็ดอยู่ที่สักสิบสองก่อน ลองดู
未曾放下的人怕回忆，
มาดูกันว่าวันนี้อาแปะจะจ่ายหรือเปล่านะ
早已习惯于孤独缠绵，
ใช่ พักหลังนี่อาแปะจ่ายบ่อยมากเลยนะ
让深夜的眼泪颠沛流离。
อ่ะ
你何必假装快
หรือว่าเราจะซื้อฟีเจอร์ดีวะเบ็ดสักสี่ลองดูอ่ะสองร้อย
乐？何必真心难
ลองซื้อเข้าสักสองร้อย มาเข้าเลย
过？谁也没有开口说抱歉，
มาดูการหมุน วันนี้ ขอสักยี่สิบยี่สิบเหมือนเดิม มาสิบมาละ
带上了眼就四处流浪。
เฮ้ยเอ้ย เกือบ
我曾经
ชิ
等过你，
อ่าใช้ได้สลับกันไป
因为我也相信
สลับไปเป็นตัวคูณมั่ง
你说的不水前山西相留，如今不能再爱你，
ชุบ อืม ไปอีก นั่นได้อยู่
会周全。若再次的邂逅，你仍还有好爱你。
ปั๊บสลับไปหน่อย อืมสวย ไป สลับมาข้างล่างหน่อย นั่น ข้างบนหน่อยอีกทีนึง อ่าใช้ ได้
你何必假装快乐？
มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเสียว ตัวสุดท้ายด้วยนะ
我何必真心难
มายี่สิบคูณยี่สิบหมุนฟรีคูณยี่สิบอีก ไป
谁也没有开口说抱歉，
ดูดิ ไม้แรก ไปอีก อื้อหือ รางวัลก้อนโต
再伤害就四处流
ไปดูดีได้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทนะอ่า
我曾经等过你，
เหมือนจะเท่าทุนแล้วนะ
因为我也相信
ซื้อสองร้อย อืม
你说的万水千山细水长
อ่า นิ่ง
流。
อื้อหือฉับมาครับ
如今不能再爱你，让暖阳护你周全。
ชิงมาครับ ชิงฉับมาครับ
若再次的邂逅，你仍还也还爱你。
ได้เท่าไหร่โอ้โห เก้าร้อยหกสิบ โอ้ย
我曾经
ลงไปจี๊ดจ้า
等过你，因为我也相信
เค เออ ประทัดไม่ลง
你说的万水千山细水长流。如今不能再爱你，
อืม สิบ อืม นิ่งเลย
让暖阳护你周全。
อืมฉับมาอีกแล้ว
若再次的邂逅，你仍还也还爱
ชิงฉับชิงฉับ เออไปเรียกฉับอย่างเดียว อุ้ย เจ สิบมา
若再次的邂逅，你仍还也还爱你。
อืม ให้สิบแถวแรก เอ เออ เจมา อืม คิว อืม ถ้าใครชอบใครสนใจอยากเล่นเกมสล็อตนะ ไปได้เลยที่ แอท pgace แปดแปดแปด วี หนึ่ง หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างได้เลยนะ เออ อืม เหลือห้าหมุน สี่ อุ้ย เท่านี้แอดคงบินแล้วมั้งเนี่ย อืม ลุ้นไปอีก โอ้โห ไม่มา นั่น ชิงมาอีกแล้ว ไปไหนต่อ เค เออ เอ ไปไหนต่อ ประทัด โอ้โห ไม่ลงนะ ดูดิได้เท่าไหร่ ก้อนโต ก้อนโตก้อนนี้นะ อืม ซุปเปอร์นะ ห้าร้อยสี่สิบสี่นะ อุ้ย ซื้อ เหลืออีกหมุน เหลืออีกหมุน โอ้โห มา อืม รางวัลซุปเปอร์นะ สองร้อยแปดสิบนะ โอ้ย ซื้อมาเท่าไหร่นะ สองร้อย ดูดีได้เท่าไหร่ สองพันสองสี่สิบแปดบาท โอ้ คูณสิบนะ เกินทุนแล้วนะ อืม นี่ได้กำไรแล้วนะ เออ เดี๋ยวแอดก็เตรียมบินแล้วล่ะ เดี๋ยวเล่นให้หมด สี่สิบบาทเนี่ย เอา สองพันเก้าพอ bet สัก bet สัก ไม่เอาไม่เอา bet สัก แปดพอ โอเค ไปดูกัน จริงก็บินได้แล้วนะ เอาให้มันหมดไงเอาให้เหลือสองพันเก้าเออ อุ้ย คิว ใช้ได้ เออประทัดมาอีก เจ เจ นั่นแหละ สวย อือหือ ฉีกเลยเค นั่นแหละสวย เอาทอง หือได้เท่าไหร่ครับเนี่ย อุ้ย นี่ก็ได้สามพันแล้วนะ เออ แอดต้องบินแล้วล่ะ อืม ถ้าใครชอบใครสนใจอยากให้แอดนำเสนอเกมอะไรใหม่ๆนะ ก็ฝากกดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ บอกมาเลย อยากให้แอดเล่นเกมอะไรนะ อืม ฝากกดกระดิ่งกดติดตามแอดด้วยนะ วันนี้แอดขอตัวลาแล้วล่ะ บ๊ายบาย